สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ สวัสดี เอฟ ซี สายลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์สายลุงพลป้าแตนทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า My Love ด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันกดติดตามให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ก็ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้านเราด้วยนะคะสปปลาวอิตาลีสวิตเซอร์แลนด์สวีเดนแล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ ขอบคุณน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิป มา คอมเมนต์พูดคุยทักทายกัน แล้วก็กดติดตามให้ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel นะคะ ขอบคุณน้ำใจทุกคนนะคะ ในคลิปนี้อาจจะเห็นหน้ามืดๆหน่อยนะคะ เพราะว่า มายเลิฟ เจ เจ หันหลังให้แดดนะคะ แดดแรงมากเลยตอนนี้นะคะ หนาวแต่แดดแรงนะคะ ก็คือ วันนี้ มายเลิฟ เจ ก็ เนาะมานับถอยหลังกันเนาะนะคะ กับ คดีของลุงป้ากันนี่แหละค่ะ ก็คือเราสัญญากันเนาะทุกคนที่เข้ามาติดตามเกี่ยวกับคดีของลุงป้ามาติดตามชีวิตลุงป้านี่แหละค่ะ คือเราที่อยู่นะคะ เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับลุงกับป้านี่แหละค่ะ ก็คือเราอยากเห็นในวันที่ ศาลตัดสินแล้ว เราอยากเห็นวันนั้นลุงกับป้าจะหลุดพ้นทุกข้อกล่าวหา ในความคิดของเราทุกคนที่เดินเข้ามาใช่ไหมคะ ที่มาอยู่ฝั่งลุงป้าเนี่ยเพราะทุกคนก็คือมีความคิดเดียวกันว่า ลุงป้าไม่ได้ทำในสิ่งที่ถูกกล่าวหาใช่ไหมคะ ที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้า เราเชื่อมั่นเรา เรามั่นใจอย่างนั้น เพราะเราดูข่าวติดตามข่าวมาตั้งแต่ต้น เราจึงเกิดความมั่นใจ ด้วยกันนั่นแหละค่ะว่า ลุงป้ายังไงก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ทำน้องแน่นอน เราทุกคนจึง มาเป็นกำลังใจนะคะ ก็ สนับสนุน นะคะ ใครที่มีกำลังก็มาช่วย support กับลุงป้านะคะ ไม่ว่าจะเป็น ผลิตภัณฑ์หรือว่า ซื้อสิ่งของหรือว่านะคะ ช่วยเหลือในด้านต่างๆนี่แหละค่ะ ก็คือเพราะทุกคนมั่นใจว่าลุงป้าไม่ได้ทำก็เลยออกมาปกป้องกันนี่แหละเนาะนะคะ ในส่วนตัวก็มั่นใจนะคะ ก็คือพูดเสมอแหละ ว่ามั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์นะเกินล้านด้วยซ้ำไปอ่ะว่าลุงกับป้าไม่มีโอกาสทำแต่วันที่สามสิบเอ็ดเนี้ย ศาลจะตัดสินยังไงเราไม่ไม่ไม่รู้นะคะ ไม่มีใครรู้ได้เนาะเพราะว่านั้นคือศาลเราไม่สามารถที่จะไปตัดสินล่วงหน้าท่านได้หรอกนะคะ เราก็รอดูวันที่สามสิบเอ็ดซึ่งเหลืออีกไม่กี่วันเนี้ยนะคะ วันนั้นก็จะมาถึงนะคะ ซึ่งมายเลิฟเจเจพูดเสมอว่า เมื่อวันที่ยกฟ้องไม่แน่นะคะ คนที่เป็น เอฟ ซี ลุงป้าอาจจะได้ร่วมฉลองนะคะ ในวันที่ลุง ยกฟ้อง ก็คือ อาจจะเดินทางไปเที่ยวกันเยอะขึ้นไปหา ไปกินข้าวไปเลี้ยงอาหารกันที่จำปาดงก็ได้นะคะ ในส่วนนั้น มายเลิฟเจเจ คิดอย่างนั้นมาตลอดนะคะ คือวันไหนที่ยกฟ้องคือ บริสุทธิ์สะอาดแล้วค่ะ ได้ อิสรภาพได้เกียรติของตัวเองคืนมานะคะ เพราะโดนย่ำยีมาหลายปีแล้วเนาะนะคะ ได้ส่วนนั้นมาทุกคนก็คงจะไปฉลองที่นั่นกันนะคะ ในความคิดของ มายเลิฟ เจ คิดอย่างนั้นนะคะ แล้วพอตัดสินไปเนี่ยนะคะ ถ้ายกฟ้องนะคะ ก็คือในความเชื่อเราเน่ะเชื่ออยู่แล้วว่าเราอยากเห็นการยกฟ้องเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เพราะเราดูคดีของลุงป้ามาเนี่ย ติดตามมาเรามั่นใจกันอย่างนั้นใช่ไหมคะทุกคน แต่ศาลท่านจะตัดสินยังไงก็ขอให้เป็นดุลพินิจของศาลท่านแล้วกันเนาะ ส่วนนั้นเราไม่ไปยุ่งเกี่ยวกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่เราก็อยากจะเห็นส่วนนั้นนะคะ ทุกคนเนาะอยากจะเห็นส่วนนั้นที่เกิดขึ้น อยากให้มันมีเกิดขึ้นกับลุงกับป้า เพราะเราเชื่อสองคนเนี่ย ลุงป้านี้ไม่มีโอกาสที่จะคิดทำหลานของตัวเองแน่นอนใช่ไหมคะ เราก็เลยมั่นใจในส่วนนั้นเนาะก็อยากให้ทุกคนนะคะ ตั้งเป้าไปตรงนั้นแหละค่ะ คือวันที่สามสิบเอ็ดนั่นแหละค่ะ วันที่สามสิบเอ็ดที่เรารุ้นนี่แหละค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงป้านะคะ เชื่อว่าวันนั้น เอฟ ซี ลุงป้าต้องไปที่ศาลมุกดาหาร มากมายเลยแหละนะคะ อาจจะมีพวกนักข่าวที่เคยติดตามข่าวของคดีลุงป้าอยู่แล้วเนี่ยอาจจะไปในวันนั้นด้วยซ้ำไปนะคะ ถึง ถึงเขาจะออกมาโจมตีลุงภายหลังเนี่ย แต่เมื่อวันตัดสินสำคัญสำคัญเนี่ย มายเลิฟเจเจเชื่อนะคะ ว่านักข่าวพวกนั้นน่ะ นักข่าวเหล่านั้นต้องไปที่นั่นแน่นอน นะคะ เพราะที่นั่นน่ะ คือ มายเลิฟเจเจคิดว่า เอกระแสของลุงอ่ะยังอยู่อยู่แล้ว พอวันตัดสินยิ่งจะเป็นข่าวดังนะคะ ก็อยากให้นักข่าวไปเยอะๆ ถ้าวันนั้นยกฟ้อง มันก็จะได้กระจายไปทั่วนะคะ ทั่วทุกภูมิภาค ให้คนได้หายข้อสงสัยนั่นแหละค่ะ เพราะ มายเลิฟเจเจ เชื่อว่า เวลาศาลท่านตัดสินคดีใดๆก็แล้วแต่นะคะ ที่อยู่ภายในประเทศของเราเนี่ย เมื่อเกิดการตัดสินมาแล้ว ท่านจะชี้แจงนะคะ อธิบาย ว่าทำไมยกฟ้องหรือทำไมต้องลงนะคะ ลงก็คือตัดสินว่าเด็ดขาดว่าผิดนี่แหละค่ะเนาะ แต่ถ้ายกฟ้องก็คือหลุดทุกข้อกล่าวหานั่นแหละค่ะเนาะ แล้วทีนี้นักข่าวเหล่านั้นก็จะได้เอาข่าวนี้นะคะ ไปนำเสนอ อย่าลืมนะคะ มันเคยมีข่าวว่าลุงนะโดนวิสามันโดนอะไรนะคะ วิ- วิสามันใช่ไหมคะ ที่เขามาตีข่าวกันช่วงนั้นน่ะ เราบอกลุงโดนจับเข้าอะไรพวกนี้นะคะ มันจะได้ ลบล้างไปจากความคิดของคนนะคะ คนที่เขามีอคติกับลุงตอนนั้น อคติกับป้าตอนนั้นนะ ที่ มายเลิฟเจเจ เคยเล่าให้ฟังแหละ ขนาด ไอ้คนใน หมู่บ้าน เขาเรียกอะไร จังหวัดของ มายเลิฟเจเจ อยู่น่ะ วันที่ มายเลิฟเจเจ จะเดินทางไปหาลุงหาปู่ปาริจิตที่จำปาดงน่ะ แค่ มายเลิฟเจเจ ถามว่าไอ้รถคันที่จะไป เอที่มุกดาหารเนี่ย จะไปหาลุงพลเนี่ย เขาหันหลังให้ มายเลิฟเจเจ เลยนะ คนเหล่านั้นน่ะ เขาไม่พูดด้วยเลย คือแค่คำว่าเราเอ่ยถึงว่าลุงพล นะคะ ที่ เป็นคดีน่ะที่มุกดาหารที่เนี่ยเขาหันหลังให้เลยเขาไม่คุยกับ มายเลิฟเจเจ เลย มายเลิฟเจรู้แล้วอะคนนี้คือเขาไม่ชอบลุงเลยเขามีอคติกับลุงแล้ว มายเลิฟเจเจ ก็ไม่สนใจก็ถามอีกคนเขาก็บอกว่ารถที่จะไป ที่จำปาดงอ่ะที่จะไปมุกดาหารน่ะ ไอ้ที่จะไปสกลนครน่ะเพราะตอนนั้นจำปาดงอยู่สกลนครแล้วใช่ไหม นั่นแหละ มายเลิฟเจเจ ถาม เขาก็ชี้บอกก็ถึงได้ขึ้นรถไปกันนะคะขึ้น รถตู้ไปกันนะจนถึงนั่นแหละค่ะเพราะว่าบางคนยังเชื่อว่าลุงเป็นคนทำอยู่นะคะ ก็คือพอนักข่าวช่วงนั้นที่โจมตี คือเชื่อและชี้นำนะคะคืออ่านข่าวบิดเบือนมากช่วงนั้นน่ะชี้นำให้คนเชื่อว่า ลุงเป็นคนกระทำจริงๆ คนที่เขาติดตามสื่อหลักน่ะเขาเชื่อไปแล้วไงคะว่าลุงเป็นคนทำพอเราไปถามลักษณะนี้เขาหันหลังให้นะเขาคิดว่าลุงเป็นคนทำจริงๆเราจึงอยากให้วันที่สามสิบเอ็ดนะคะเป็นวันที่มีนักข่าวไปเยอะๆเพราะเราเชื่อเชื่อส่วนตัวลึกๆนะคะว่ายังไงนะคะลุงไม่ได้ทำศาลก็ต้องยกฟ้องให้ได้นั่นแหละค่ะเนาะว่าเราเราเชื่ออย่างนั้นเนาะแต่ศาลท่านจะตัดสินยังไงเราไม่รู้หรอกค่ะในในวันข้างหน้าเราก็จะไม่ไปก้าวก่ายในนะคะหรือไปละเมิด ในคำสั่งศาลอยู่แล้วแต่เมื่อวันนี้ศาลท่านยังไม่ได้ตัดสินเราก็อยากจะพูดในสิ่งที่เรา ดูข่าวมาแล้วค่ะว่ายังไง ลุง ไม่ได้ทำป้าไม่ได้ทำมันก็ควรจะยกใช่ไหมคะทุกคนมันก็ควรจะหลุดพ้นทุกข้อทุกข้อกล่าวหานะคะเมื่อคนเราไม่ได้ทำจะให้เราไปติดคุกเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะทุกคนเราไม่อยากให้เมืองไทยเรามีแพะเกิดขึ้นอีกแล้ว เพราะทุกวันนี้นะคะโลกมันพัฒนาไปไกลแล้วอะนะคะโซเชียลมันถึงมือทุกคนแล้วนะ ใครที่ทำผิดนะมันควรจะได้รับผลกรรมในสิ่งนั้นแหละ และ มายเลิฟเจเจ ก็เชื่อนะคะว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะ โลกโซเชียลมันแรงเนี่ยไม่มีใครปิดบังความผิดของตัวเองได้แน่นอนค่ะ ไม่มีใครแน่นอนที่จะปิดบังความผิดความชั่วที่ตัวเองกระทำลงไปได้แน่นอน เพราะทุกอย่างจะถูกขุดคุ้ยขึ้นมานั่นแหละค่ะหรือนะคะวันนี้คุณทำผิดมาคนไม่เห็นแต่อนาคตข้างหน้ามันจะมีหลักฐานความจริงมายืนยันของมันนะ มายเลิฟเจเจ เชื่อเชื่ออย่างนั้นนะคะ นี่แหละค่ะก็เลยออกมาพูดว่าเออวันที่สามสิบเอ็ดนี้ให้ทุกคน นะคะ จดจ่อไปตรงนั้นมากกว่าค่ะนะคะคือเรา ไหนๆเราก็คือเป็น เอฟ ซี กลุ่มก้อนเดียวกันในที่มาติดตามคดีนี้ ถึงเราไม่รักไม่ชอบนะคะ แต่เราก็ควรจะยืนมั่นในคำว่าเมื่อเราไม่ได้ทำจะไปติดคุกได้ยังไงเนี่ยนะคะเมื่อคนคนนั้นไม่ได้ทำจะให้เขาไปติดคุกได้ยังไงเราก็ควรจะเป็นกำลังใจให้กันและกันในสิ่งที่ มายเลิฟเจเจ พูดเสมอนั่นแหละค่ะเนาะ ความคิดเห็นของคนเรามันแตกต่างกันได้แต่เราต้องนะคะมุ่งไปตรงที่ว่า เราเข้ามาเพื่ออยากเห็นความยุติธรรมหรือเปล่าเราจึงเข้ามาในจุดนี้นะคะ ต่อให้นะคะเราจะทะเลาะกันหรือว่าความคิดเห็นที่แตกต่างกันเนี่ยก็ใช่ว่าเราจะต้องนะคะทิ้งทิ้งคดีนี้ไปในเมื่อเรา เชื่อและมั่นใจว่าเขาไม่ได้ทำ เราก็ควรจะดู และก็เป็นกำลังใจให้เขาได้รับความยุติธรรมกลับคืนมานะคะเนาะในคลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้นะเพราะ มายเลิฟเจ จะไอแล้วเนาะ อาจจะพูดต่อไปไม่ไม่ได้ก็ฝากผลิตภัณฑ์ทีพีสกินบริษัทมนโฮมแล้วก็ <coughs> มาดีพีชของคุณราชนีดูทินแซดของคุณอ้อมก๋วยเตี๋ยวเรือของคุณนุวัฒน์แล้วก็ของยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกคนนี้แหละค่ะที่ค้าขายทางออนไลน์เนาะ สนับสนุนซึ่งกันและกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะเจอกันในคลิปหน้านะคะก็ขอให้ทุกคน มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงนะคะเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสายเนาะนะคะเฮงๆปังๆรวยๆธุรกิจการงานก็ ประสบความสำเร็จนะคะสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ